วันนี้นะทุกคนนะครับผมจะมาแกล้งไอ้ไปนะครับเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมเนี่ยจะมาแกล้งมันโดยการที่พาโอปอมาแต่งงานนะครับทุกคนมีอะไรที่จะบอกเจ้าบ่าวไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรจะบอกบอกว่ารักนะครับ
รักนะครับ
เอ้ย บอกรักกันด้วยอ่ะเฮ้ยโอเคครับทุกคนนะฮะตอนนี้เสื้อผมก็พร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่เลย
ใช่ครับอืม
เพิ่งมานะครับเสื้อจารทีมนะทุกคนนะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าโชว์ดิ
แน่
เออโหสีแม่งเด่นจริงนะคือแบบเวลาใส่ออกข้างนอกสียังเด่นแบบควรน่ามองมาก
อืม แล้วผ้าแบบนุ่มด้วยผ้านุ่ม
ใช่คือผ้าใส่สบายนะทุกคนนะใส่นอนใส่เล่นเป็นผ้าที่ใส่สบายมากนะทุกคนนะก็ตัวนี้มีแค่สองร้อยห้าสิบตัวเท่านั้นนะครับรวมทุกไซส์นะทุกคนใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคนนะครับเพจจารทีมแอนด์อุมอิบช็อปนะทุกคนตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ ราคาเท่าไหร่ครับ เฮ้ย
เออ
ถูกมาก
ถูก
รวมส่งใช่ไหม
แล้วรวมส่งบวกห้าสิบค่าส่งบวกห้าสิบอ่าก็ใครสนใจนะทุกคนนะครับมีจำนวนจำกัดนะทุกคนไปสั่งซื้อกันได้ครับเปิดขายแล้วอ่าถ้าหมดหมดแล้วหมดเลยนะ
อ๋ออ๋อ ใช่หมดนะหมดเลยนะ
เออก็เฮ้ยดีนะคุณภาพดีเยี่ยม
ผมผมว่าใกล้หมดแล้วแหละเนี่ยปล่อยคลิปนี้ไปใกล้หมดแล้วแหละ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้เปิดจอเรียบร้อยแล้วทุกคนนะไปสั่งซื้อได้เลยนะทุกคนโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ โอเคครับทุกคนนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับมาอัปเดตร้านค้าของ Free Fire สักนิดนึงนะทุกคนนะตอนนี้นะทุกคนมีไอเทมมาใหม่นะครับทุกคนเป็นกล่อง N Harmonic Collection นะทุกคนเป็นกล่องภาคเหนือนะครับซึ่งกล่องนี้นะทุกคนนะครับเราสามารถสุ่มเอาโทเค็นนะครับทุกคนไปแลกชุดได้หรือไม่ก็กดสุ่มนะครับมีโอกาสที่จะได้ชุดนี้นะทุกคนนี่ครับเป็นชุดผู้ชายนะทุกคนในโทเค็นก็จะมีแลกเปลี่ยนอ่าตัวไอวอลนะครับกับชุดนะฮะนี่เลยใครอยากได้ชุดไหนนะครับสามารถไปเปิดกล่องสุ่มได้เลยนะครับกิจกรรมนี้ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่เจ็ดกันยายนนะทุกคนนะก็มีเวลาหลายวันเลยนะทุกคนครับรีบๆไปซื้อนะฮะแล้วก็อัปเดตอันต่อไปนะครับเป็นอัปเดตทางด้าน season pass นะทุกคนนี่เลยนะครับควอนติกอังโนนะทุกคนอังนิวอังโนอะไรสักอย่างนะครับผมอ่านไม่ค่อยถูกนะฮะก็เป็นการ pre-order นะครับทุกคน season pass ของซีซั่นต่อไปนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะทุกคนนะฮะสามารถไป pre-order กันได้เลยนะทุกคนนะครับราคา หนึ่งพัน เพชรนะครับก็จะได้ของตามนี้นะทุกคนเห็นไหมคือแบบใครที่เป็นสาย pre-order อยู่แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนซีซั่นหน้าจะเป็นในธีมอาสีม่วงๆนะทุกคนนะครับธีมแมงป่องนะครับทุกคนน่าจะประมาณนั้นนะฮะอย่าลืมนะทุกคนนะครับห้ามพลาดนะทุกคนนะโอเคทุกคนนะครับก็อัปเดตมีประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Free Fire อีกแล้วนะทุกคนวันนี้นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าเทปนี้เป็นเทปพิเศษนะครับเนื่องจากวันนี้นะทุกคนนะครับผมจะมาแกล้งไอ้ไปนะครับเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมเนี่ยจะมาแกล้งมันโดยการที่พาโอปอมาแต่งงานนะครับทุกคนคือผมบอกเลยว่าไอปอเนี่ยมันแอบชอบ <laughs> โทษโทษโทษ คือผมบอกเลยว่าไอ้ไปอ่ะมันแอบชอบโอปอนะครับทุกคนคือวันนี้ผมจะมาทำฝันมันให้เป็นจริงเออคือผมจะบอกประมาณว่าโอปออ่ะก็แอบชอบไปเหมือนกันแล้วก็อยากแต่งงานกับไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเตรียมคนนะครับมาเป็นขบวนขันหมากเออเป็นขบเป็น <laughs> เอ้ยเขินแทนว่ะคือแบบว่าผมจะสร้างห้องนะครับแล้วก็ผมจะให้ไอ้ไปเนี่ยขับรถไปขอโอปอแต่งงานเออคือแบบจัดพ็อปจัดคนให้เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ไปจะเขินสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวแบบขอเข้าเกมเตรียมคนสักนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวจะให้โอปอไปเล่นอยู่ข้างบนแล้วกันนะครับทุกคนนะเสียงมันจะได้แบบไม่ตีกันนะครับโอเคเดี๋ยวขอไปจัดเตรียมคนอะไรแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าแขกในงานนี้มีประมาณสิบกว่าคนเลยนะครับซึ่งแบบเยอะมากๆโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่แบบคนพร้อมเลยนะครับทุกคนนะเราเจอกันครับฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆด้วย โอเคครับทุกคนนะครับก็นะครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับน้องสไปซ์สุดหล่อพี่เป็นไงไปความรู้สึก
เออ
เองเองช็อกไหมที่พี่ไปเชิญเองมาน่ะพี่พี่ขอพูดเลยเองช็อกไหม
ไม่รู้
<laughs> คือพี่อะเตรียมแขกมาสิบสี่คนเลยนะเว้ยคือแบบมาเป็นอ่ามาเป็นอะไรนะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะสักขีพยานเออ <laughs> เฮ้ยโอปอโอปอพูดด้วยเมื่อกี้คือแบบเขามาเป็นสักขีพยานของเองเลยนะเว้ยคือการแต่งงานครั้งนี้ของเองอ่ะกับโอปออ่ะคือโอปอเขาอยากแต่งงานกับเองเองดิเองดีใจไหมเฮ้ย
ฮะ จะถามทำไมวะ
<laughs> เดี๋ยวแบบเดี๋ยวพี่จัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะแบบอ่าเตรียมให้โอปอเดี๋ยวอยู่อีกที่หนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพี่จะจัดขันหมากให้เพื่อที่จะพาเองไปสู่ขอน้องโอปอสวยเดี๋ยววันนี้มีแขกพิเศษด้วยเอ้ย <laughs> วันนี้มีแขกพิเศษด้วยนะคือน้องปะทูเออเนี่ยน้องปะทูเนี่ยรู้จักเปล่าเออเนี่ย
นี่ อีกแล้วเหรอ
เออ
พี่ไทยไม่ได้เก่งอ่ะพี่ไทยแพ้ผม
พูดอะไรวะคือนี่น้องน้องคนนี้นี่บอกเลยว่าเกรียนมากก็วันนี้ก็มากับเราเหมือนกัน
ยัง
อ่าในนี้ในนี้มีใครพูดได้ไหมครับที่รักพูดที
ฮะ
เออโอเคทุกคน
เข้าเกมไปแล้วเหรอ
ฮะ
เข้าเกมไปแล้วเหรอ
ยังก็ยังอยู่ในหน้าสร้างห้องน่ะ
อ๋อโอเค
กดเลยนะเอ้ยเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าสาวมานี่หน่อยเร็วเจ้าบ่าวเจ้าสาวมายืนนี่นะครับมาระบุตัวหน่อยครับนี่เลยตัวนี้พี่ชูป้ายหน่อยเห็นปะน่ะคนนี้เหรอเจ้าสาว
ใช่แล้ว
แล้วเจ้าบ่าวอ่ะเจ้าบ่าวมานี่เนี่ยนะโอเคจะจำชุดไว้นะว่าเป็นคนนี้
เออ
ชุดว่ายน้
<laughs> โอเคนะครับทุกคนเราก็เห็นหน้าเจ้าสาวเจ้าบ่าวแล้วนะครับทุกคนแหมเมื่อกี้ก็ยืนจ้องตาเป็นมันเลยนะครับ
เออกูต่อ
君の虜になってしまえばきっと。
ไม่รู้ว่าหลังจากงานแต่งเขาจะไปทำอะไรกันนะครับทุกคนเอาโอเคเจ้าบ่าวเดี๋ยวเจ้าบ่าวลงเต็มตัวที่หอนาฬิกานะเข้าใจไหมส่วนเจ้าสาวนี่ไปลงที่พีคได้เลยเดี๋ยวผมจะแบบจัดขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาว
แล้วชู้เจ้าสาวต้องทำไงครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีได้ไงอ่ะชูป้า <laughs> เขามาแต่งงานกันมาชูเฉย
เหรอ อ๋อเหรอ
ไอไอบอยบอยบอยไปหารถให้เจ้าบ่าวสุดหล่อเราดิเอาแบบรถสปอร์ตเลยนะมีป่ะรถสปอร์ตแถวนี้
ว่า โอเคโอเคโอเคมีมีมีผมมีรถสปอร์ตแบบเฟอร์รารี่แรปเตอร์
แบบแมคลาลงแมคลาเรนอะไรเงี้ย
มีมีมีแมคลาเรนสีส้ม
ฟังเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวไปเตรียมตัวรอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเจ้าบ่าวไปนะครับนี่เจอรถละ
โอเค
เดี๋ยวผมไปหารถมาให้จานรถสี่ประตูแล้วจะแห่ไงแล้วจะโหยหิ้วโหยหิ้วปะ
โหหิ้วโหหิ้วไปเลยเออโหหิ้วโหหิ้วเลยเอารถมาเตรียมรถมาเตรียมเดี๋ยวขบวนขันหมากครับ ขบวนขันหมากมาหน่อยครับ
มีคน
ครับ
ไหนครับเจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าว
ครับกำลังไปหาครับกำลังไปหาครับ
มายังมายัง
โอเคพี่
เจ้าบ่าวอยู่นี่นะเจ้าบ่าวโอเค เฮ้ยคนนี้ใครเนี่ยเฮ้ย
<laughs> มาดู
การแต่งนี่ไม่ไม่ใช่การแต่งเลยไอ้เจ้าบ่าวแม่งก็เดินม้วนตัวแขกว่าไปไหนก็ไม่รู้
ระบาดไม่แต่งเหรอ
ขึ้นมาดิเฮ้ยเจ้าบ่าว
มานี่เอ้ยอันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้บอยปะ
อันนี้ผมเองครับผมคือคนที่โหดที่สุดในแคน
อ่าโอเคเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวขึ้นมาครับ เอ้ย
อ้าวรถกูไปเลย
แขกแขกตามตูหน่อยแขกอะแขกตามตูหน่อยครับ
ครับผมเดี๋ยววิ่งตามครับเดี๋ยวแห่ขันหมากไปตามครับ
โอเค เว้ยเฮ้ยแขกมาหน้าไหมลาเลนไป
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
อันนี้ใครวะเนี่ย
เอ้ยมีคนยิงไอ้ยใครยิงอ่ะ
ไอริปเปอร์ริปเปอร์
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยใครก็ได้พา
เฮ้ย
พาเจ้าบ่าวอ้อมพีกดิ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวขึ้นมาดิเจ้าบ่าวกูเสิร์ฟหน้าให้
โอเค อันนี้รถเจ้าบ่าวปะเนี่ย
เอ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่วิ่งเองเดี๋ยวพี่เดินเอง
ชนเลยชนเลย
เอาละครับจานไปเลยไปเลยเลย
โอ้ย ใครไม่ชนกูวะ
<laughs> พี่บอย
ไอ้เหี้ยกูไม่จัดแม่งแล้วดีไหมเนี่ย
เจ้าบ่าว
ตอนนี้เราก็จัดขบวนขันหมากนะครับเรากำลังจะไปพีคนะทุกคนนะครับขอสอบถามฐานะเจ้าสาวหน่อยดิว่าเตรียมพร้อมหรือเปล่า
พร้อมพร้อมเมื่อไหร่จะมา
โอ้ย รอนะโอเคทุกคนนะครับตอนนี้เจ้าสาวเอ้ยเจ้าสาวเขาก็พร้อมแล้วนะทุกคนผมไม่ กลัวกลัวคนเกรียนว่ะ
ผมไม่เกลียดแน่นอนจานแต่ผมเคลียร์ให้
ไป โอเคนะเรานัดเจ้าสาวไว้ที่บ้านกลางนะครับบ้านกลางพีคนะทุกคนนะครับ
เราต้องวนสามรอบก่อนเหมือน
จอดตรงนี้เออวนสามรอบ
สามรอบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชน
เฮ้ยวนผิดทางวะเฮ้ยโอ้โห
โอ้
เฮ้ยมึงขับดีๆดิอ่าอันนี้รอบหนึ่งนะ
รอบหนึ่งแล้วรอบหนึ่งแล้ว
เหมือนเหมือนวนเมนเลยว่ะเฮ้ยอันนี้
งานแต่งหรืองานอะไรนี่
งานแต่งหรืองานศพวะเนี่ยโอ้ยเจ้าบ่าวเราเขินไม่ไหวแล้วครับครบสามยัง
เฮ้ย
ครบสามแล้วครับจอดหน้าบ้านเลยครับ
โอเคจอดเลยครับจอดเลยครับจอดเลยครับอ่าอันนี้คืออะไรประตูเงินประตูทองป่ะนี่โอเคครับทุกคนนะครับ
<laughs> ไม่ได้แต่งแล้วครับ
เอ้ยเจ้าบ่าวพกเงินมาป่ะวะเขามารอเก็บตังค์หน่อยเฮ้ย เนี่ยเขารอเก็บสวยอยู่นะครับเนี่ย
มีแต่แก้วครับ
โอ้โหเฮีย มึงไม่เตรียมเงินมาเลยเหรอโอเคครับทุกคนมาเจ้าบ่าวปีนปีนหน้าต่างเลยเจ้าบ่าว
กูแล้วประตู
เจ้าบ่าวปีนไปเลยหนีพระตาจะจะไปจะไปหาสาวอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย อันนี้แต่งงานหรือหรือมาขัดขืนใจเจ้าสาวอะไรเงี้ย
ขืนใจขืนใจขืนใจ
ครับ
กูกูว่าไม่ใช่งานแต่งไว้อะ
ว่างานลุมโทม
เอ้ยเอ้ยใครยิงเหรอเฮ้ย
เอา
เออน้องปลาทู
ไอ้ปะทูพี่ยิงเราทำไมวะไอ้ปะทูเฮ้ย
เอ้ยไอ้ปาทู เขาจะแต่งงานกันมึงจะยิงทำไมวะเฮ้ย
ปลาทูอย่าทำอย่างนี้
ไอ้ปะทูพี่ยังสั่งสอนเองไม่พอใช่ไหม
เวลาทูอยู่ไหนอะ
โอเคเอ้ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับมายืนต่อหน้าครับเจ้าบ่าวครับเดี๋ยวผมจะเป็นเอ่อเป็นคนทำพิธีให้ครับไปยืนกันบนเตียงเลยไปยืนกันบนเตียงเลยเอ้ยเจ้าบ่าวมึงอยู่นิ่งๆดิ
ถ้าผมจะโดนยิงแล้วผมเหลือสิบน่ะ
เดี๋ยวกูจะไม่แต่งงานนะมึงไปยืนไปยืนนี่ไปยืนต่อหน้าเจ้าสาวเร็ว
ออกดิเฮ้ยออกดิเฮ้ยปะทูปะทู
โอ้โหการแต่งอ๋อโอเคครับเราจะรีบทำพิธีนะครับรีบไปรีบกลับนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปได้เอ้ย
เฮ้ย
น้องปลาทู
กูจะได้จัดไหมวันเนี้ย
น้องปลาทูอย่าทำอย่างนี้
เออเขาเนี่ยเขากำลังจะหวานกันอ่ะโอเคนะเออ เจ้าบ่าวครับ เจ้าบ่าวมีความในใจที่จะบอกเจ้าสาวหรือเปล่าครับที่แบบมีวันนี้
เอ้ยจะตาย
อ๋อคือจะตายใช่ไหมครับ
ความในใจที่ฟังแล้วแบบอืม
จะบอกบอกจะตาย
อ่าเราเจ้าสาวแล้วครับมีอะไรที่จะบอกเจ้าบ่าวไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรจะบอกบอกว่ารักนะครับ
รักนะครับ
เอ้ย บอกรักกันด้วยอ่ะเฮ้ยโอ้โหเป็นถือเป็นเป็นคำที่แบบไอ้ไปน่าจะจิกหมอนแล้วนะครับตอนเนี้ยเจ้าบ่าวจะยอมรับ เจ้าสาวเป็นว่าที่สามีภรรยาหรือเปล่าครับ
โอ้
เฮ้ยไอ้ปาทู
โอ้ ย
ไอ้เด็กเหี้ย รับไหมครับรับไหมครับรับไหม
จานจัดการ
ละละค่ะ
โอปอ อ่ารับอ่าแล้วเจ้าสาวจะรับเจ้าบ่าวเป็นว่าที่สามีภรรยาไหมครับ
รับครับ
เฮ้ย
อันนี้เสียงใครวะเนี่ย โอโอปอใช่ไหม อ๋อกูจำเสียงไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรใครยิงผมอ่ะเฮ้ย
เสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่เหมือนกันเกินโอเคทั้งคู่รับใช่ไหม
รับครับ
อ่าโอเคก็ถือว่างานแต่งวันนี้ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับก็ตอนนี้เขาเป็นเอ้ยมันจะยิงหาแม่ <laughs> ก็โอเคทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันแล้วนะเดี๋ยวพี่จะพาไปแต่งงานอาส่งแหวนกันที่นอกเกมเฮีย
สามีภรรยาไม่ใช่สามีภรรยา
โอ้ยใครปาระเบิดวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้
ไอ้ปะทูยิง
โอเคครับทุกคนนะครับ
โอ้
ไม่ใช่งานแต่งที่ไม่ที่แม่งไม่เหมือนงานแต่ง
ทีมเจ้าสาวตายแล้วทีมเจ้าสาว
เนอะมันจัดกันยากขนาดนี้วะเนี่ย
เจ้าสาวเร็ว ทีมเจ้าสาว
ชุบไปชุบข้างในชุบโอปอก่อนโอปอโอปอโอปอ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยไอเด็กเหี้ยเอ้ยมึงยิงหลวงพ่อได้ไงวะ
เอ้ย
หลวงพ่อ
ไอ้เหี้ยปลาทู
เชี่ยกูหลุด
ไอ้เหี้ยปลาทูยิงหลวงพ่อ
ไอ้ปะทู
หลวงพ่อชอบชอบชอบดีเฮ้ยชอบดีเฮ้ยจะยิงทำไม
โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็งานแต่งกลายเป็นสนามรบแล้วนะครับ
ด้วย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
อยู่ข้างนอก
ตอนนี้นะครับโอปอกับ
กับระเบิด
อีเหี้ยกูออกไม่ได้
สไปซ์นะครับก็เป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยยังไม่ได้เข้าเรือนหอเลยอ่ะทุกคนดูดิมันยิงกันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวหนูให้พี่อิ่มเข้าแทน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้อะ เฮ้ยวันหลังนะใครจะแต่งงานกูไม่จัดให้ละ
เออโคตรเละอ่ะ
แขกแขกกูว่าน้อยแล้วนะมึงก็ยังมายิงกันอีกงานแต่งวันนี้
ยกเลิกยกเลิกยกเลิกพี่ทีไม่เอาไม่แต่งแล้วไม่ชอบไปแล้ว
ไม่ชอบไปแล้ว
เอาไม่ชอบได้ไง
ไม่ชอบแล้วหนูจะไปแต่งกับพี่บอย
ฮะ
อ้าว
เอา
เออ
พี่บอยจ๋า
เอา
อะ
ใช่ครับ
เอาไป
เอออะอะไอ้แกบอยทำไมทำตัวงี้วะ
อืม
ไอ้ไปมึงด่าใครแก่
มึงอ่ะ
เฮ้ยเฮียพี่ยังหนุ่มยังแน่นครับโอปอเขาก็ชอบคนอายุยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
มึงอ่ะ
เอาเพิ่งจัดงานแต่งไว้เมื่อกี้เอง
เฮีย กูต้องตีแน่แน่เฮีย
เดี๋ยวไปแต่งกับพี่บอยแทน
ไม่ คือพวกผมตกลงกันไว้แล้วไงแต่ไอ้ไปอ่ะมันมันผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
อ๋อ ไม่เมื่อ เมื่อกี้พูดคำมั่นสัญญาไปแล้วไงที่พี่ถามอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อ๋อโอปอบอกว่าอะไรนะ
โอปอบอกว่ายอมรับ
หนู หนูบอกว่าไม่หนูหนูหนูบอกอย่างนี้หนูบอกว่า
ยอมรับไปไป
ยอมรับ
ยอมรับพี่บอยเห็นไหม
ไม่เบาๆไง
อ๋อ
เอาไป
เลยทุกคนไม่ได้ยิน
อะไรวะเนี่ยมึงจะจัดการแต่งทำไม มึงไม่ไปจัดให้มันวะ
ก็กูจัดให้เบอร์ถูกแล้ว
ก็ก็ไอ้ด้วยบอยมันดิ
ไอ้บอยนี่กูไม่รู้อยู่นอกบท
ขอโทษที
โอ้โอ้นะไปนะ
เอ้ยไม่ต้องพูดอ่ะปาก
คนอย่างไอ้ไปอ่ะไม่มีใครเอาหรอก
เอากูไม่รู้แล้ว
โอ้พี่บอยแรงไป
เอาแล้ววันนี้กลับมาแต่งงานกับไปนี่คืออะไรอะโอปอ
หนูแค่แกล้งเล่นไงจริงๆแล้วหนูอยากแต่งกับพี่บอยเนาะเราคุยกันไปแล้วเนาะพี่บอยเนาะ
อุ้ย เยอะเจ็บเจ็บ
ใช่
เอา
จัด
โอ้โห โอ้โห
ซื้อแหวนมันไม่เรียบร้อยแล้วอะ
ไอ้ไปมึงซื้อแหวนมายังเนี่ย
แล้ว
โอ้ยเหี้ยเจ็บจัด
โอปอจะเป็นคนแรกของพี่และคนสุดท้ายของพี่อ่ะ
อืม
โอ้
แล้วแล้วครับพี่บอยน่ารักจังเลยทำไมน่ารักแบบนี้ครับ
ไอ้ไปกูเงียบเลยมึงไหวปะเนี่ยไป
ก็ไอ้ไปกับผมก็แบบสาวก็เห็นความตึงผมแล้วสาวก็ชอบผมอะไรเงี้ยไอ้ไปก็ไม่ตึงโอปอก็เลยไม่เลือกอะไรเงี้ย
เป็นเพราะไปไม่หล่อเท่าบอยหรือเปล่า
เอ้ยไอ้ไปอ่ะ
ใช่แล้วพี่บอยแบบว่าดีทุกอย่างลีลาดีมาก
เอ้ยจริง จริง เอ้า
อะไร
พี่บอยไงแบบเอวดีมากอะไรอย่างเงี้ยติดใจเอวพี่บอย
หาเต้น หาเต้นไง โอ้ย โอปอก็อย่าพูดความจริงเดี๋ยวคนเขารู้กัน
อยาก อยากดูพี่บอยเต้นระบำครับ
อ่า เออ
เออ
มือพี่ก็คิดว่ามันจะผ่านไปด้วยดีอะไปพี่อุตส่าห์จัดการแต่งให้เองว่ะแขกสิบกว่าคนที่มา
ไม่แหละ แล้วแล้วคือพี่พาผมมาจัดการแต่
ก็นี่ไงก็ ก็ถือว่าแต่งไปแล้วเปล่าเมื่อกี้
ไม่
ไม่ถือดิยังไม่ได้แหวนเลย
พี่
ก็นี่ไงเจ้าบ่าวซื้อแหวนมาแล้วพร้อมสวมแล้วเนี่ยเหลือ
เอาพี่บอยมาทำไมอ่ะ
อยากสวมแหวนอยากสวมแหวนกับพี่บอยอ่ะ
แค่ขอ
จริง
ไม่ไม่รู้แล้วว่ะ ไป
โทษทีว่าไปพอดีพี่คุยกับโอปอมาก่อนหน้านี้เองละแต่พี่ไม่รู้เรื่องเองกับโอปอไงพี่เพิ่งมารู้วันนี้แหละพี่ก็เลยรีบเข้ามาหาไง
โอ้เจ็บจัด
งั้นมันจะเกินไปกว่านี้ไงพี่ก็เลยต้องมาตัดบทก่อน
เฮีย เจ็บเกิน ไป
ฮะอะไรนะพี่อะไร
ไป อืมไหวไหมเนี่ย
ไม่น่าถาม
โอ้ยแย่จะร้องทำไม
บ้าบ้าบ้า
ไป
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่มีอะไรจะบอก
อืม
กูแกล้งมึงแล้ว
แกล้งมึงแล้ว
ว้าย
ว้าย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 เป็นไงนี่พี่
อ๋อ
มามองเห็น
คัดคนมาสิบกว่าคนเพื่อมาแกล้งมึงเลยแหละ
อยู่ในตู้พี่
สนุกนะ
ตลก
วายวายไปโดนแกล้งวาย
โอ้
ไอ้นี่
ได้ ได้พี่บอย
เอาแล้วมึงถ้ามึงอยากแต่งงานกับเขามึงก็ต้องไปจีบเขาดิ
ก็
ใช่ไปยังไม่จีบเลยไปจะมา
จริง
เออไปมึงยังไม่ได้บอกรักเลยโอ้โห
แต่งได้ไง
แล้วอยู่ดีๆเขาจะมาแต่งงานกับมึงไหมกูถามจริงมึงไม่จีบเขา
ก็ถามว่า พี่พี่จีบโอปอทุกวัน
เออเดี๋ยวทำเหมือนบอยได้จีบโอปอทุกวันทุย เนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวไอ้บอยก็เอาไปกินหรอกไอ้เหี้ย
โอ้ยสภาพไปแก่บอย
อืม
เออนี่
โอ้โห
โหเจ็บจัด
โอ้โห ไม่ก็ถามสาวๆในบ้านครอบครัวของฟ้าด้วยไอ้บอยผิวขนาดไหนลีลาการเต้นอะไรเงี้ยสาวชอบ
โอเคครับทุกคนนะครับก็คลิปแต่งงานสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนคือมันมีไอ้น้องปะทูนะครับไอ้น้องปะทูมันเกลียนเรานะทุกคนตอนแรกเนี่ยผมกะจะแบบให้เข้าห้องหอเข้าอะไรกันนะทุกคนแต่ว่าคือไอ้น้องปะทูมันมาเกรียนนะครับยิงคนในงานก่อนนะทุกคนก็เลยไม่ได้จัดห้องหอให้นะครับคือแบบงั้นมันมันน่าจะเนียนกว่านี้เนาะถ้าได้เข้าห้องหออะไรอย่างเงี้ยโอปอได้พูดความในใจอะไรให้แบบไปได้ยินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า <laughs> มันไม่ถึงจุดนั้นนะทุกคนมันกลายเป็นอ่าห้องยิงกันไปก่อนนะครับทุกคนนะก็ ผมทำเต็มที่แล้วนะครับสำหรับงานแต่งงานนะครับแล้วก็คลิปหน้าไอ้พวกงานแต่งแบบนี้น่าจะไม่มีอีกละคือแม่ง ทำแบบลำบากมากเลยทุกคนนะครับในการรวมคนสิบกว่าคนแล้วแบบให้มันอยู่ในคำสั่งเราอะซึ่งผมไม่ใช่หัวแคนไงมันเลยแบบยากนะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะนะทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปแกล้งน้องไปนี่น่าจะไม่มีแล้วนะทุกคนนะคลิปต่อจากนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่แล้วนะครับไม่เกี่ยวกับน้องไปละนะครับทุกคนก็ใครอยากติดตามน้องสไปก็ไปติดตามได้เลยนะทุกคนน้องเขามีช่องอยู่นะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ